ขอมาเป็นลิซ่าหนึ่งวัน มาดูกันเลยค่ะ นี่ มาดูกันเลย เอาล่ะ อย่างที่หนึ่งก็คือ หาก่อนนะ อ่า ตกลงก็จะต้องเป็นร้านนี้ร้านเดียวนะคะ มา นี่ซื้อเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มายืนกินนะคะ นี่ไงกินแล้วนะคะทุกคนนี่อร่อยมากเลยนะคะ ไปกัน เฮ้ยหิวแล้วหิวเลยอ่าไปค่ะ let's go โอ้ย ตกอ่ะ แน่ อ่าค่ะ อย่างที่สองก็คือต้องรักเด็กนะคะ รักเด็กนะ เพราะว่าลิซ่าแบล็คพิงค์นะคะ รักเด็กมากเลยนะคะเนี่ย อ่า เขาหาชุดได้ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เด็กคนนี้กดได้ไหมไม่รู้นะ อ้าว กดไม่ได้หรอ โกรธเราอยู่หรอ เป็นอะไรก็ไม่รู้ว่า อ่ามาค่ะ อย่างที่สามก็คือไปที่คอนเสิร์ตค่ะ แบบไปเดบิวต์ไปคอนเสิร์ตนะคะ เราก็ต้องแบบไปแสดงคอนเสิร์ตนะคะ อ่า อย่างที่สี่ก็คือต้องมีแมวชื่อลีโอนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย